วันนี้ก็วันที่30นะฮะ30 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม3ค่ำ เดือนอ้ายนะฮะ ก็ใกล้จะสิ้นปี อีกไม่กี่วันก็สิ้นปี วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็สั้นไปสั้นไปตามลำดับ การที่เราได้มีโอกาส ศึกษาเรียนรู้ธรรมวินัยของพระองค์ ในแต่ละวันแต่ละวัน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้มีความเห็นที่ถูกต้อง มีปริยัติสัมมาทิฏฐิ ปริยัตินี่เป็นส่วนที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่า ผู้ที่ศึกษาปริยัติดีแล้ว ก็จะเป็น ผู้ที่สามารถวินิจฉัยพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้อย่างถูกต้อง เมื่อวินิจฉัยได้ถูกต้องก็นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็มีโอกาสที่จะได้ รับผลตามสมควรแก่การปฏิบัติที่ถูกต้อง การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะพ้นไปจากทุกข์ได้ โดยที่ไม่อาศัยปริยัติเลยนั้นเป็นไม่มี แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เอง ไม่มีใครเป็นครูสอน ก็ต้องมีการศึกษาเล่าเรียนสั่งสมเหตุปัจจัยมาดี ตั้งแต่อดีตชาติ นั้นชาติสุดท้ายที่พระองค์ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือผู้ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อความตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แม้จะไม่มี ผู้สอนไม่มีครูสอน ให้ มีการประพฤติปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมได้ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่สั่งสม เหตุปัจจัยมาเพื่อการตรัสรู้เอง แต่ถึงกระนั้น การศึกษาเล่าเรียนในอดีตนั่นแหละก็เป็นปัจจัยสนับสนุน เป็นปัจจัยแก่การแทงตลอดมรรคผลนิพพานณปัจจุบันของพระองค์ ด้วยอำนาจของ ปกตูปนิสยปัจจัย นั้นการศึกษาเล่าเรียนของเราณปัจจุบัน เบื้องต้นก็ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจ ความเข้าใจถูกที่เรามี ก็ป้องกัน การกล่าวตู่คำสอนของพระองค์ ป้องกันการ บิดเบือนคำสอนของพระองค์จากการที่ไม่รู้ บางคนบางท่าน อาศัยความไม่รู้ของตนเอง แต่เข้าใจว่าตนเองรู้ ก็ไปกล่าวบิดเบือนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างเช่นคำว่าทอดกฐิน ทอดกฐินบางคนบางท่านเข้าใจว่าทอดกฐินกับกรานกฐินเป็นอย่างเดียวกัน ก็เลยไปเผยแผ่ ไปบอกกล่าวว่าการทอดกฐินเนี่ย ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาไม่ควรกระทำเพราะว่าไม่ใช่กิจของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา การทอดกฐินเนี่ยเป็นเรื่องของพระเป็นกิจของสงฆ์ และพระแต่ละรูปแต่ละรูป ก็นำผ้าของแต่ละรูปแต่ละรูปมารวมกัน พอนำผ้ามารวมกันแล้วก็มอบให้กับ ภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปนั้น ก็ไป ซักกะตัดเนาเย็บย้อม ขั้นตอนทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เรียกว่า ทอดกฐินหรือกรานกฐิน ก็พูดเผยแผ่ ออกไปตามสื่อออนไลน์ต่างๆ ทั้งในประเทศนอกประเทศ ที่สำคัญคือมีผู้ที่ยอมรับนับถือว่าเป็นครูอาจารย์ ก็เลยมีคนเชื่อถือ พอมีคนเชื่อถือผู้ที่เชื่อถือตาม ก็ปฏิเสธการทอดกฐิน พอปฏิเสธการทอดกฐิน พอถึงวาระการทอดกฐินถวายผ้ากฐิน ตนเองก็ไม่มีโอกาสเข้าร่วม ก็ทำให้ ขาด การเจริญกุศลในเรื่องของทานกุศล เป็นการถวายทานแก่สงฆ์ ที่มีระยะเวลาเข้าไป เกี่ยวข้อง คือในช่วง1 เดือนท้ายฤดูฝน ทำไมจึงมีการกระทำกันแบบนั้นมีการประพฤติปฏิบัติกันแบบนั้นเชื่อถือกันแบบนั้น ก็เพราะว่าพื้นของความรู้ในเรื่องของปริยัติ มีไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะในเรื่องของพระวินัย นั้นการที่เราศึกษาพระวินัยเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญ อย่างเมื่อวานนี้ก็มี ญาติโยมมีพระภิกษุก็โทรมาถามพระวินัย หลังจากสอนหนังสือจบในช่วงของภาคเย็น เกี่ยวกับเรื่องของน้ำปานะ เพราะว่าในพระบาลีก็บอกว่าน้ำปานะกับน้ำผลไม้ทุกชนิด เว้นน้ำ ธัญพืช นะคำว่าน้ำธัญพืชคือน้ำที่ทำจากเมล็ดข้าวเปลือก ผักใบไม้ทุกชนิดนะเว้นน้ำต้มผัก นะ ท่านก็จับเอาความ ตรงที่ พระดำรัสของพระองค์ตรัสไว้อย่างไรเขาก็ทำน้ำปานะกันแบบนั้น น้ำต้มถั่วเขียวน้ำต้มฟักทอง น้ำต้มลำไยอะไรต่างๆโดยที่โยมเองพระเองก็เข้าใจว่ามันถูกต้องเพราะ ไม่มีห้ามไว้ในพระบาลี ผมก็เลยบอกไปว่าคำตอบที่ตอบ ออกไปเนี่ย มีทั้งในส่วนของบาลีอรรถกถาฎีกา ถ้าหากว่า เรียนเอาเฉพาะบาลีคำตอบที่ตอบออกไปก็จะไม่ตรงกับที่ตั้งใจอยากจะรู้ เพราะที่ถามมาเนี่ยถามมาในส่วนของพระบาลี แต่เวลาที่เราตอบเราเรียนเราก็เรียนไปตามบาลีอรรถกถาฎีกา ฉะนั้นคำอธิบาย ที่ปรากฏในอรรถกถาฎีกา ก็เป็นส่วน ที่จะทำให้เราเข้าใจได้ถูก ตาม พุทธประสงค์ที่พระองค์ได้บัญญัติสิกขาบทไว้ ฉะนั้นการเรียนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เรียนแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติคำว่าประพฤติปฏิบัติไม่ได้หมายความว่า จะต้องปลีกวิเวกออกไปอยู่ผู้เดียว เจริญกรรมฐานอยู่ผู้เดียวก็ไม่ใช่แบบนั้น เพราะการปฏิบัติ ที่จะทำให้เรา ได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติก็เริ่มตั้งแต่ศีล ศีล เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ มรรคพรหมจรรย์จะมี ได้ก็อาศัยศีลนี่แหละเป็นบาทฐานเบื้องต้น งั้นถ้าหากว่าเราเรียนธรรมวินัยดีเราก็จะรู้ว่าข้อไหน ควรทำข้อไหนควรเว้น ในข้อที่ควรเว้นและเราไม่เว้นก็มีโทษในข้อที่ควรทำ และเราไม่ทำก็มีโทษ และพระองค์ก็ปรับโทษไว้ ตามสมควรแก่ เหตุ ในครั้งนั้นๆ เมื่อเราทำผิด ในส่วนที่เป็นโทษเราก็ทำคืนตามที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้ นี้เป็นการศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์ไปตามลำดับ นั้นการเรียนนี้จำเป็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นครูสอนไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ที่มีการสอนการเรียนกันก็ชื่อว่าเราได้ช่วยกัน จรรโลงพระศาสนา ดังนั้นก็ขอให้มีใจยินดีนะครับในการ ศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์ ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว นั้นก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติธรรมได้สะดวก เป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านนะครับ